สวัสดีครับ พี่น้อง แฟนๆช่องนพพาฟาร์มของเฮา คลิปนี้ก็มาเบิ่งต่อเนื่องกันจ่อๆเลยครับว่าผลของการแก้ไขปัญหาของโรงเรือน ลมโกก ในฤดูหนาวครับ เป็นอากาศ เย็น เย็นแห้งครับ เย็นลมครับ หนาวลมนะครับเนาะ ลมแฮงลมโกกโรงเรือน ที่ผมบอกไว้ว่าสิแก้ปัญหาลักษณะที่ว่าเฮาก็เพิ่มการ รอบล้อมแอ้มว่าง่ายๆแอ้มโรงเรือนเฮาให้ผ้าสแลมเข้ามาเสริมอีกค่อนข้างมิดชิดแหน่จักหน่อยนะครับเนาะเพื่อป้องกันลมโกกแล้วก็ แต่ก็ยังแห้งอยู่เร็วอยู่ครับเพราะว่าอากาศ แห้งนะครับนะอากาศบ่แม่นอากาศชื้นอากาศหนาวแห้ง เพราะว่าลมโกกอยู่ตลอด ตลอดมื้อตลอดคืนว่าซั่นซะครับ2-3มื้อมานี้ก็เฮ็ดให้เห็ดแห้งเร็ว เมื่อเรา ประสบปัญหาแบบนี้แล้วผมก็เลย บอกกับพี่น้องว่า ผมสิใช้วิธีรดน้ำ ให้น้ำดอกเขา แล้วก็ให้น้ำหลังก้อนนี่ ตลอดทุก1ชั่วโมงนะครับเนาะ1ชั่วโมง2ชั่วโมงคือต้องรดน้ำครับรดลงไปที่ดอกเลยนี่ ผมเบิ่งแล้วแก้ปัญหาได้ ค่อนข้างได้อยู่นะครับเนาะ อันนี้ผมก็เพิ่ง เห็น ที่เฮ็ดเห็นมาก็เพิ่งเห็นเห็ดถูกเห็ดออกมาถูกช่วงจังหวะลมโกก แล้วก็ออกเห็ดออกหลายเงี้ยครับออกสลับซับซ้อนมาเรื่อยๆนี่คือหน้า ข้างกันนี่ก็เริ่ม ออกเข้ามาออกมาอีกทยอยออกมา กำลังแทงมาเต็มคือกันครับหน้าข้างด้าน นะครับ กำลังทยอยออกมาเรื่อยๆคือกันครับแบบ ไล่กันออกมาเลยนะครับเห็ด4แผงนี่ครับ นี่4แผงมาแผงนั่นล่ะครับมาแผง นี่ นี่นี่นะครับ4แผงนี่ออกไล่กันแล้วก็ นี่ก็ดันข้อมาแล้วครับที่ต่อเนื่องที่เฮ็ดไล่กันมาเป็นช่วงๆเป็นระยะๆนี่เนาะครับเนาะนี่ก็เริ่ม นี่ก็ออกแล้วครับเนี่ย ออกมาใส่ ช่วงไอ้ ลมโกกลมแห้งนะครับยังลมอยู่ขณะนี้ก็ยังลมอยู่ตลอดเวลาอยู่ แล้วคือผมว่าสิรดน้ำอยู่ ทุก1ชั่วโมงเนาะครับถึง1ชั่วโมงหรือ ทุก2ชั่วโมงนี่ค่อนข้างได้ผลครับนี่ เห็ดก็สีสันก็ โอเคอยู่เนาะครับเนาะเนี่ย นี่นะครับเนาะ แก้ไขได้ระดับหนึ่งอยู่ครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แก้ไขได้อยู่ 70-80% อยู่ครับ เราต้องให้น้ำอยู่ตลอดนะครับเนาะพอให้น้ำปุ๊บเห็ดก็สิดูดซึมดูดซับเอาครับ แห้งไป ประมาณ10นาที20นาทีนี่ก็สิแห้งไปครับนี่คือแห้งไปเลยเนี่ยขนาดเราให้น้ำแบบโชกเลยนะครับแบบหดเลย นี่ผมก็ให้น้ำไปยังบางดอกที่ ดอกเขาเป็นถ้วยเป็น อันนี้ก็ยังค้างอยู่นะครับเนาะอีกบ่โดนก็สิเริ่มระเหยไป บางอันที่เป็น ลักษณะเป็นจานเป็นกระทะดอกเขาเป็นกระทะแห้งเขาก็สิกักน้ำไว้ หลายไว้หลายเกินนะครับเนาะก็สิอาจสิทำให้ เห็ดเรา อวบน้ำหรือว่าฉ่ำน้ำเกินไปอาจสิมีผลเสียคือกันครับ คันเราหดถี่เกินไปก็ เกิดอาการฉ่ำน้ำ บอกง่ายว่าดูดซับเอาจนเป็นวุ้นนะครับนี่คือลักษณะนี่ครับ นี่ครับเขาสิเป็นเริ่มเป็นสีคล้ายๆวุ้นแล้วครับบางดอกคันถูก น้ำจนเกินไป ที่เราเวลาเราหดละ น้ำที่เข้า ขังอยู่ในที่หลังเขาเป็นแอ่งนะครับเป็นอ่างเป็นกระทะนี่น้ำก็สิขังไว้จั่งซี้นะครับเนาะ นี่น้ำก็สิขัง บ่รู้ว่าสิเห็นบ่เนาะครับเนาะ พี่น้องสิเห็นบ่แต่คือน้ำขังดอกนี่สิเกิดอาการ ฉ่ำน้ำแล้วก็สิคล้ายๆเป็นเนื้อวุ้นก็อาจสิมีผลเสียนะครับเนาะ หดก็ให้พอประมาณนะครับบ่แม่นว่าหดให้ อยู่ตลอดก็บ่ได้นะครับหดให้พอสมควรสังเกตดอกไปนำว่าเปียกเกินไปบ่ นี่เช่นทางนี้คือกันครับ ตัวใดหดทันหดได้จังหวะเป็นระยะก็คือ โอเคนะครับคือได้ สีสันก็ยังโอเคอยู่ครับปกติอยู่ แต่ดอกใดที่ เป็นไปแล้ว หรือว่าเขาเหลืองไปแล้วก็ เอาบ่ทันก็คือบ่คืนเนาะครับ ครับสีก็ พอได้อยู่ครับเนี่ยลักษณะ ของดอกโอเคเนาะครับเนาะแก้ไขได้พอสมควรเนาะครับเด้อ หากผู้ใดประสบปัญหาแบบนี้หรือว่าผู้บ่ทันเคยเฮ็ดก็ สิได้รู้เนาะครับเนาะเมื่อเกิดปัญหาแนวนี้เราก็สิได้แก้ ถูก วิธีถูกทางเนาะครับเนาะคันเราแก้บ่ ถูกวิธีคือ แผงที่แรกนะเนาะครับเนาะ เราเก็บบ่ทันแล้วก็ลมมากรรโชกเราก็ แก้ไขบ่ทันเนาะครับเนาะเพราะว่าเห็ดดอกใหญ่แล้วก็เราให้น้ำแล้วก็ บ่คืนเนาะครับคือเก่าท้องเหลือง เสียหายคือคลิปที่ผมลงไป ก่อนๆนี้เนาะครับเนาะอาการเป็นจั่งซั้นคือคันเราแก้ไขทันก็โอเคอยู่ครับ ถูกทางอยู่ครับ ให้แก้ลักษณะนี้หรือว่าเพื่อนๆผู้เฮ็ดเห็ดก็น่าสิ พบพ้อปัญหานี้อยู่ครับในละแวกคือ หม้องนี้คืออุบลนะครับเนาะแถวช่องเม็กนะครับเนาะ สิรินธรนะครับเนาะลมกรรโชกหนักครับตลอด 2-3 มื้อมานี้ ต้นไม้ง่าไม้หัก นะครับ บ่แม่นลมธรรมดานะครับ เป็นพายุ ฤดูหนาวนะครับก็เริ่มมีผลกระทบกับเห็ด หากผู้ใดพบ พ้อปัญหาแบบนี้ก็ให้แก้ไขลักษณะนี้ครับพยายามเสริม กันลมพัดเข้าไปในโรงเรือนแล้วก็ ให้รดน้ำครับรดน้ำดู๋ๆ ถึงสิมีดอกที่ฉ่ำน้ำเสียไปแหน่ก็ยังดีกว่าที่แห้งเสียไปเป็นส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะครับคันเราบ่เฮ็ดเอาบ่ทันนี่บ่รู้วิธีแก้นี่คือเสีย หายทั้งหมดนะครับเนาะ ก็ได้เอามาบอกกันนะครับเนาะแบ่งปันกันผู้ใดรู้อาจหรือผู้อื่น ฟาร์มอื่นเพิ่นอาจสิรู้ แล้วก็บ่ จักแต่ว่าทางผมนี่ บ่ทันรู้นะครับวิธีแก้ไขก็บ่แม่น เพราะว่าบ่ทันเห็นเนาะครับเนาะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ออกมาถูกช่วงจังหวะแบบนี้เฮ็ดมาอยู่หลายปี2 3 4 ปีอยู่แต่ก็บ่ เห็ดบ่ได้ออกมาหลายในช่วงฤดูฝนกรรโชกเอ๊ยฤดูลมกรรโชก แรงๆแบบนี้ ก็เลยเป็นปัญหาแหน่จักหน่อย แห้งขาดน้ำลมพัดไอระเหยออกจากดอกเห็ดแห้งกรอบ ขอบก็สิแข็งแล้วก็สิเห็ดก็สิบ่ขยายใหญ่ก็เลยทำให้เห็ดแคะแกนเนาะครับเพราะว่าขอบเขาแห้งเขาก็สิใหญ่ออกไปบ่ได้นะครับเนาะเมื่อถูกน้ำแล้วชุ่มอยู่ตลอดเวลาล่ะ เราอ้อมไว้ ให้ได้ ดอกเขาก็สิ ใหญ่ไปได้ค่อนข้างปกติอยู่ครับ แล้วก็บ่ ค่อยมีดอกหงิก นี่นะครับเนาะ นี่ล่ะครับคือเอามาบอกเว้าสู่กันฟังเนาะครับให้ทันท่วงทีสำหรับ คลิปนี้ ต่อเนื่องกันแบบจ่อๆเลยครับ เนี่ยนี่ฟาร์มนี่ไอ้แผงนี่ก็กำลังออก แซวคือกันครับ ออกเยอะแยะคือกันครับ ไล่กันออกมา ในช่วงนี้ นี่ครับคือ แผงที่แรก เก็บบ่ทันเสียหายก็หลายอยู่ สรุปแล้ว คือถือโอกาสว่าบอก ไปในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับเนาะที่ผลลัพธ์ของ แผง340ก้อนนี่เก็บเบิดแล้วก็ มันสิมีเสียหายก็เป็นส่วนใหญ่ครับ ก็ส่วนหนึ่งบ่แม่นส่วนใหญ่ดอก นี่คือเป็นจั่งซี้เราก็บ่ได้เก็บ บางอันก็ออกมาจั่งซี้ก็ นี่นะครับเนาะก็เฮ็ดให้เสียหายไป ก็เลยบ่ได้น้ำหนัก เราก็เลย มาถ่ายทำให้บอกกันใน ช่วงนี้ไปเลย นี่ครับความเสียหายก็เลยบ่ นี่คือลักษณะนี่คือ นี่ซ้ำน้ำครับ ซ้ำน้ำเกินไปครับนี่คือน้ำหดน้ำหลาย เพราะว่าดอกเป็น แอ่งกระทะนะครับ เป็นถ้วย เลยรับน้ำขังไว้ก็เลยเกิดอาการ ช้ำน้ำบวมน้ำนะครับ ผลตอบรับก็เลยร่อยหรอแต่คันออกมาสมบูรณ์ก็น่าสิบ่ต่ำกว่า 14-15 โลเนาะครับเนาะแต่นี่ก็ได้อยู่แล้วรวมๆที่ใช้ได้คือ อยู่10 โล แต่ก็เสียหายไปก็ส่วนหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ เป็นหน้าสอง ออกดีแต่มา กระทบ กับสภาพ ลม กรรโชกลมโกกเนาะครับก็เลยเฮ็ดให้ บ่ได้รับผล ตาม ที่เรา คิดไว้ ตามเป้าเนาะครับเนาะ นี่ครับ ในลักษณะที่เรารดบ่ทันหรือว่าอันนี้ก็ได้รับผลเสียหายมีผลกระทบนะครับเนาะ นี่ครับเห็ดหน้าสองเพิ่งกำลังออก ก็ คือ จั่งซี้ ถ้าเอาทันก็คือได้ครับพยายามรดน้ำ ทุก1 ชั่วโมงหรือว่า2 ชั่วโมง นี่นะครับเนาะ เรียนรู้เข้าใจตามนี่เนาะครับเนาะเข้าใจนำกันเรียนรู้ไปนำกัน ฝากแก้ให้ทัน ท่วงทีนะครับเนาะเพื่อสิบ่รับความเสียหาย หลายไปกว่านี้เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ เรียนรู้นำกันไป แล้วก็ได้ผลลัพธ์ตอบรับแบบนี้ แก้ไขได้ 70-80% อยู่ครับ ไผประสบปัญหาลักษณะนี้ก็คือให้แก้ไขลักษณะนี้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิได้เบิ่งคลิป แล้วก็สิได้เรียนรู้ลักษณะปัญหาของเห็ดต่างๆ สำหรับผู้ที่คิดอยากเฮ็ดเห็ดเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ